สวัสดีค่ะอยู่กับสองอีสานบ้านนานะคะมื้อนี้ วันหยุดนะคะ เฮากับสิพาทุกคนมาเบิง ขุดกระปูนะคะ ทุกคนนี่อันนี้คือที่เฮาขุดมาแล้วนะคะ ตอนนี้ เนาะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันเลยค่ะ นี่นะคะกระปูที่เฮาขุดขึ้นมามันก็สิอยู่ในกันหน้าจักซี่นะคะ หลังจากที่เขาเกี่ยวเขาแล้วเนาะมันก็สิเป็นแนวนี้ อันนี้คือคุณแม่ของเฮาเฮาก็ใส่คุณแม่ขุด เฮาไปเบิ่ง อันนี้กำลังขุด
นอกกับผู้หลายเด้
นี่นะคะ มีคนมาขุด หลายนะคะ ฟังคุณ เวลา เริ่มค่ำแล้วมันอยู่จริงเจ้าก็ให้ใครทายกัน นี่มันอยู่จากสิ่งนะคะ มีตัวใหญ่ๆหลุมมันเป็นแนวใดค่ะเบิ่งหลุมก่อน มันอยู่จากสี่นะคะนี่คือหลุมมัน อ้าวบขุด อยู่จะเป็น หูอยู่แบบนี้เฮากะสีขุดลงไปเลย นี่ ขุดตามหูมันนะคะ โอ้ นี่เขาก็เอาขึ้นมาแล้วอ้าวไหนล่ะ นี่นะคะโตมัน อยู่บ่ใครเลิกนะคะนี่ ใส่ตะกร้า มีตัวใหญ่ๆนะคะทุกคนเราก็เอาไปแกง กามมัน ข้างนั้นก็มี น้อง มาขุดหลายนะคะ แสงอาทิตย์ยามค่ำ นี่ หลายแห่งทุกคนค่ะ ก็สิเป็นตัวแนวนี้นะคะก็สิจับให้เบิง มันก็ยามมันหนีบมือ เอ้ย มันกามมัน นี่นะครับทุกคนครับ น้องนี่ นี่ มันก็สิเป็นหูอยู่แล้วนั่น นะคะ นี่หูมัน นี่ นี่นะคะเขาก็จะเห็นหูมันสัดๆแบบนี้เขาก็ขุดไปตามหูมันเลย นี่ ตัวนี้หูเลิกนะคะทุกคน
มันแค่นี้เลิก
นี่หูมันอยู่เลิกแห้ง ก็สิ
โอ้ย
หูแม่มันเลิกแห้งเลย ตอนนี้เขามองมาเห็นโตมันนะคะ ตัวนี้หูเลิกแห้ง ค่ะทุกคนตอนนี้เขาก็ กำลัง ย่างเพื่อที่จะไปเอาเสียมมาขุดนะคะของตาเฮา นี่ทุกคน บรรยากาศยามเย็นนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นแบบเพิ่นมาขุดกันเต็มเลยเนาะ นี่ฟังเพิ่น นี่นะคะมีแต่ห้อยเพิ่นขุดกันเนาะนี่ จอยเพิ่นขุดกันเต็มนี่ฟังนี่ก็มี เห็นบ่ กระปูมันหลายแห้งนะคะช่วงนี้กะสิสมัครกะสิเอาไปแกงเอาไปดองนะคะดองไว้ทากิกับตำส้ม นี่เขาก็ได้เสียมแหละ เขาก็กำลังสิ ย่างไป ขุดนะคะทุกคน ฟังพุ่นก็จะเป็น เพิ่นก็มาเฮ็ดเวียกกันเนาะตอนค่ำ มีน้องๆมาขุดหลายแห้ง นี่ มันอยู่บ่ใครเลิกนะคะทุกคน กระปูปีนี้หลายๆนะคะเห็น บางคนเพิ่น ขุดมาเพิ่นก็มาส่ง นี่นะคะ เอา เจอแล้วหลุมมันเป็นแนวนี้เห็นบ่ เนาะ มื้อนี้เราบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนเราก็สิมาขุด นี่กัน เราก็ทำการขุดไปเลย แม่มันคือหูใหญ่แถมมันแมนบ่นี่ เขาก็ เอ้ยเขาขุดถูกโตมันนะคะทุกคน เขาเจอแล้ว จับยังไงมันจังมาหนีบนี่ ทุกคนคะเขาเจอตัวบุงไงเลย แต่เฮา นี่ นี่เอ้ย นี่ค่ะทุกคนเขาได้แล้ว ผลงานการขุดของเฮานะคะ เขาได้แล้วมันบอเฮากะสิ จับ โอ้ ทุกคนค่ะ
อยากก็จะตับหลังมันจะเอามือ
โอ้ยตกใจ ทุกคนค่ะกามมันหาครั้งหนึ่งเพราะว่าเขาสับถือกามมัน
ว้าย
นี
เย่อะแยะเลยกัปตัน
เขากะสิเอาใส่
นี่ตัวใหญ่
เขากะสิไปขุด
นี่นี่ผมตื่น
ตัวต่อไป ได้กระปูไหนมันจะใส่วะ ในคันลังจังเขาขุดได้แป๊บเดียว นี่นะคะทุกคนมันก็อยู่แบบนี้เห็นปะ นี่ ประมาณนี้นะคะ เขาก็สิจับ มันขึ้นมาใส่นี่เอ้ยมันไตออก
ไฟอ่อนสวยเอากระตามาเว้ย
อันนี้เขาใส่ กระตาเกล็ดไตออก
อุ้ยมันกองเนี่ย
นี่ เอซ่าเซ นี่นะคะเขาก็ขุดไปเรื่อยๆแบบนี้ หลังจากที่เขาขุดได้แป๊บนึงเขาก็ได้เกือบสิเต็มกระตาแล้วแต่ตอนนี้มันไตนะคะว่าเขาใส่กระตาที่จริงเขาต้องเอาใส่คุ นี่ ชูๆ มีตัวงามๆนะคะทุกคนเขาก็ขุดหูมันก็อยู่ไกลกันเนาะ นี่ ฟังคนพกขุดนะคะ ฟังผมคนขุด โอ้ยมันไตออกนะคะทุกคนค่ะ โอ้ย ใช่ โชว์นี่ เอ้า โอ้แม่มันไตออกเต็มเลย ถ้าใส่กระตามันก็กระไตออก
ไปเอาใบยูคามาใส่มันไป ทำงานยูคาสองงาน
นี่ อันนี้นะคะ นี่ห้อยเพิ่นขุดกัน เต็มเลยฟังนี้เนาะ ฟังนี้เพิ่นขุดกันเต็มเลย นะคะนี่ห้อยหลุมหูมัน
สูงอันเก็บ ไปเก็บงานเอาไม่ใส่
มันออกคือเก่า
บอกอย่างนี้ดีกว่าไปใส่
มันก็ออกคือเก่าแหล้วเนาะมันก็มี
มันก็ไตไปไหมออก
หัวขึ้น ไล่สดที่ล่ะ
บอกแกว่าเอาคุมา
ไล่สด
ไปหาคู่
ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาประมาณ5 โมง กว่าแล้วเฮาก็ ขุดแล้วเฮาก็สิกำลังสิเมื่อนะคะนี่คือที่เฮาได้ นี่เฮาก็ได้เฮาก็ขุดอีก ประมาณ ขุดขึ้นไปหันนะคะเฮาก็จะกลับบ้านกัน นี่แม่ก็กำลังขุดอยู่นะคะเศร้าขุดแล้ว นี่นะคะโตกระปู นี่ ได้ หลายเติบนะคะทุกคน
ไปแกงอยู่
นี่ฟัง เขาก็รอ คุณแม่ขุดนะคะ เราจะไปถ่ายฟัง นี่ อันนี้ให้ถ่ายกล้องละ อันนี้เขาก็จะให้คุณแม่คุณนะคะเขาขุดได้แต่เขา บะเสียงจับนะคะเพราะว่ามันสีหนีบ กามมันใหญ่นะคะแล้วมันก็สีหนีบเฮา อันนี้ก็มีเพิ่นมา ขุดคือกันเนาะนี่ฟังเพิ่นก็ มีคนขุด
โอ้ได้อยู่ นี่ เป็นไงตัวหน่อย ไอ้แกล้งอยู่
จะมาถามกันนะคะทุกคน
มันจะใส่
บรรยากาศดีแห้งทุกคน หูมันหลายแห้งนะคะ นี่ อันนี้ นี่ ก็สิถ่ายประมาณนี้ อันนี้เขาให้คุณแม่ขุดนะคะเขาก็มาไปตากล่องเพราะว่ามื้อนี้ ตากล่องเขาบอกมา แสงสวยมากทุกคนค่ะ นี่ฝั่งนั้นก็จะเป็นเพิ่นขุดคือกันเนาะฝั่งนั้นเพิ่นมาขุดก่อนเฮาอีกนะคะ ทุกคนเพิ่นอาจจะได้แบบหลาย ตอนนี้ เฮากะสิ อุ้ย อะไรคะอันนั้นน้องโวยวาย
เขาหายนะ
นี่ เฮาก็จะพาทุกคน มาดูมาซ่อมมาเบิงมาแยง ตั้งขุดกระปูนะคะ ถ้ามาขุดส่วงค่ำๆนะคะ มันก็สิบ่หอนเนาะมันบ่มีแดดนะคะตะเวนตกแล้วโน้น มันก็สิบ่มีแดดมันก็บ่หอนเนาะเฮาก็ขุดได้แบบเรื่อยๆเลย มีอุปกรณ์เฮาก็ ขุดได้ ประมาณ10-20โตประมาณละน้องนั้นจะ แม่ขุดนะคะทุกคน ไหน เดี๋ยวเราไปดูคุณแม่ขุดกันค่ะ
ไปที่แล้วเอาเหล่าเอาอย่างไปล่ะ
นี่
มันคำ
นี่นะคะทุกคน เฮาก็สิขุดแบบนี้เนาะ มันก็สิอยู่บ่เลิกนะคะทุกคน หลุมกับหลุมประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นหลุม มันก็สิอยู่แบบนี้นะคะ พู้นหลุมมันนะคะ ทุกคน ห้อยขุดบ่อนนั่นคือห้อยที่แบบเฮาขุดแล้วแล้ว สิอยู่ประมาณนี้ ขุดแล้วเฮาก็สิจกเอาแบบนี้ ก็สิเอามาใส่
ไปติล่ะ ไป ไป ขี่รถ
ตะกร้านะคะ
เอาเสียมไปนำไป
ทุกคนค่ะ แค่นะคะทุกคน ถ้าใครมาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องอีสานบ้านนานะคะ ไว้เฮาสิมาลงคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆนะคะ แต่ช่วงนี้ก็สิแบบลงหน่อยแน่นะคะ เพราะว่าเฮาบ่ค่อยมีเวลาว่างมาถ่ายเนาะ เช่นมื้อนี้เฮามันเป็นแบบหยุดวันเสาร์ เฮาก็เลยได้มาถ่ายนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้เฮานะคะ แล้วเฮาสิมาลงคลิปให้เบิ่งดูๆค่ะ บ๊ายบาย